ก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Short Life นะครับ หรือว่าชีวิตอันแสนสั้นถูกไหมวะกว่าถูกไหม เออช่างมัน เออนั่นแหละนะครับ เกมที่ผมเพิ่งเล่นไปกี่เดือนสามสี่เดือน หรือเปล่า เออนั่นแหละ ที่ผมจำชื่อตัวละครไม่ได้ละลุงเสมียนไหมอะสสสเขียเสถียรสส สมิง น่าจะลุงเสมียนมั้งไม่รู้เหมือนกันเออผมจะเรียกว่าลุงเหมือนเดิมแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปดู เออจำได้ว่าลุงสสามีอะไรนี่แหละ เออมา ก็ไม่ได้เล่นนานก็อะไรนี่ อืม editor มีด้วยเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นสร้างด่าน <coughs> มันไม่น่าจะมีนะ ใจทำไม่มี ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะเออจำไม่ได้ จากหกไลค์เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เป็นแปดไลค์ที่เรียบร้อย เอ้ยใช่ จากหกผู้ติดตาม ตอนนี้กลายเป็นแปดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่กดติดตามผม เออ เดี๋ยววันเดียวคงไม่ถึงสิบหรอกมั้ง ผมว่าน่าจะหลายวันอยู่เออ เฮ้ยสวัสดีเอ้ยจะเกือบไว้เออไปเจอเฮ้ยใช่ไหม jump over กระโดดด้วยจำไว้ จำ เกือบตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เออชิบหายชิบ เกือบตายเลยผม เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงอ่ะ อีนี่ได้เสียงไหมครับทุกคน เฮ้บอกเลย ไอ้กูล้ม ลุงเสมียนระวัง ฮ่าธนูจำพอจำได้อยู่เว้ยเพิ่งไปดูคลิปมา ก็จะ ล้มแบบ เหมือนเดิมเลยใช่ไหมนี่ ตอนแรกเหมือนเดิมเลยโอ้โห สภาพเหมือนเดิม <coughs> ใช่ผมก็ยังไม่หายเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคน เออมา อี พี สอง เอ้ยไม่ใช่ เลเวลสองเออ จำโอเวอร์ให้ทำไมมึงทำอะไรกูได้ถีบแม่ง ขอโทษกับความหยาบคายด้วยครับที่ผมติด ไม่นับไม่นับเมื่อกี้ไม่นับ เมื่อเมื่อกี้ไม่รู้ใครเลยเฮ้ยชิบหายเกือบ ลืมเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยดูเมื่อกี้แค่ล้อเล่นเฉยๆดีตั้ม easy ไป คิดจะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอมันยากเลยนะ <laughs> บอกเลยยากชิบหายชิบหาย เกือบตาย เกือบตายเลยมา ตบ เฮ้ยขวางทางฉันอย่างนั้นเหรอสวรุดู คาน หึ อย่าบอกนะว่าสิ่งนี้นะคือราคาขี้ราชาอย่างนั้นเออผมไปไกลแล้วครับทุกคน โอ้ยนี่จำได้ละไอ้ที่มันจะยิงผมอะไอ้ตอนนั้นผมจำได้มันชอบผลักผมเฮ้อแกคิดจะ เหมือนเดิมเลยคาน ไม่โดนหรอกเว้ยแกน่ะมันกากเว้ยหนูแหวกโอ้ยชิบหาย โอ้ย นี่มันฮาคิราชาอย่างนั้นหรือ ทำไมเราไม่เคยเจอ โอ้ชชชชชชชหลบได้เว้ย เฮ้ยเก๋ขี้จะตัวเกาเข้ามาฉันไปนานแล้วโหปัญญาอ่อนมากเลยครับทุกคน กู เย้ผมรอดแล้วเว้ยเฮ้ยใครบอกผม เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อผมแบบ เกือบตาย เมื่อกี้สะดุดขี้หมานะทุกคนเออมาเดินต่อไปเลย เลเวลสามมีเงินหรูเฮ้อ มาเลเวลสาม ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไหม ฉันจะเป็นเผาสกายเปียปล่อยกี่ครั้งก็ยังจะตายชิบะชิบะชิบะกูด้วย เจ็บเลยเจ็บหลังลุงเสมียนเจ็บหลังเว้ย เฮ้ยกระโดดเอากระโดดเว้ยเอ้ยจุง คลิปนี้ ตาย ไม่เลย อุปสรรคนี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เผาสกายเปียอยู่แค่เอื้อมมือครับทุกคน เดี๋ยวเสียงก่อนดังชิบหายเลย เผาสกายเปียอยู่แค่เอื้อมมือโอ้โหหลบหลบดีตอนดีดีตอน เกือบตาย อย่านะ กระจอกนะปิวดาวอุยอดาวอุยอดาวซาซาซา ไฟฟ้ามันจะดูดฉันหรือเปล่าดิ เหยียบถังขยะแม่งเลยของใครไม่รู้ หืม จะบอกนะว่านั่นมันอาวุธในตำนานนี่มาเลื่อยคุงเมน ปัญญาอ่อนเราไปไกลแล้วไปไปไปบีนาโบ โอเคกูไม่น่าเล่นเลยอุ้ย อุ้ย มาไกลเลยเออเดี๋ยวผมขอตัดไปตรงนั้นก่อนตรงที่ผมไปที่แล้วนะโอเคไปเลยผมหลังจากที่ผมมาถึงตรงนี้แล้วโอเคผมมาถึงตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยผมก็เดินไปอืมหลบดีตอนนี้สิเนาะ ไปไปอย่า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  โอ้โดโดโดนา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 ตาตาตาส stop แกบ้างโอเค stop โอเคกู อุ้ยว่ามันหลอก เฮ้ย นี่มันเกาะสกายเปียชั้นสุดท้ายนี่เนาะ ไม่ผมผมไปไกลแล้วอย่า ลงอย่างไปชนะ โอ้โหด่านที่สามโคตรง่ายอะครับทุกคน มาด่านที่สี่กันเลย Short Life ดูดิพี่กีดาโอ้โห สิบด่าน เนี่ยผมเล่นไม่ได้ อะไรกันเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยแฮะ ฮีโร่ โอ้โห นึกว่าจะมีแค่ลุงเสมียนคนเดียวนี่เนี่ยเฮ้ยไอ้ตำรวจมันหายไปไหนแล้ว ไม่นะ ใช่อันนี้ใช่ไหมวะไม่รู้ผมอ๋อนี่ไงตำรวจเอามาไง ซื้อเอาอย่างนั้นเหรอ ต้องซื้อเอา ต้องซื้อเอานะทุกคนอันนี้ต้องใช้ดาวเฮ้ยเฮ้ยมามาผมขอตั้งชื่อนี่คือลุงเสมียนตัวของผมเองอันนี้ลุงประจืดอันนี้ลุงปลาเค็ม ไอ้ที่มึงพากมั่วอะไรเนี่ยเอออันนี้ บักบักจอนนี่เออบักจอนนี่ อืมเฮ้ยลุงลุงลุงเสมียด ไม่ใช่ลุงสมิงแล้วกัน นี่บักนี่พักมัวแล้วเออนั่นแหละ โห น่าจะยาวเลยคลิปเนี้ย เออคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นี่แค่เพราะผมต้องตัดต่อผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเวลาตัดต่อมันจะนานสักแค่ไหนแล้วกูก็ดี เอาเมื่อกี้ไม่มีอะไร เมื่อกี้ไม่มีอะไรเอาใหม่ใหม่เมื่อกี้ทุกคนไม่ได้เห็นอะไรทั้งนั้น โอ้โห easy เว้ย โอ้โห ถังขยะวินเวียน โอ้โหมึงแบบสุภาพบุรุษช่างเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว กูไม่ตายหรอกเว้ยโชว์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 เต็บเว้ย ชีพหายละ ฮึ ฉันก้าวผ่านแบบนี้อย่างสุภาพบุรุษ เคยยูดอิด ไม่กูจะเอาดื้อถึงจะเจ็บปวดแค่ไหนโอ้ย อุ้ยลมลมลมเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง แกน่ะมันอัดปัดฉันอย่างนั้นเหรอโอ้ยโทษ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 พี่ลุงเสมียนไม่ยุ่งแล้วคนนักเตะบอลแมนยูโอ้ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยนักเตะบอลในตำนานยังไงล่ะโอ้โห ฮะ ลงเจิมใช่ไหมวะ กระโดดยาวเหรอไม่รู้แปลไทยถูกไหมอังกฤษก็ไม่น่าจะถูกยอ เฮ้ยถูก ไม่รู้ว่าลงจำไหม ลงจำถูกไหมวะไม่รู้เหมือนกัน เอาบอลไปด้วยอืม ที่นอนมีที่นอนดีๆไม่นอนมานอนลูกบอล ไม่รู้ จากบังลิบเลย ด่านที่ห้าค้อนมหาปลัยสุดโหดเว้ย โหจะโหดสักแค่ไหนเชียว พี่ลุงลุง ลุงฉันคือลุงคงบักลิบเลยนะเว้ยที่พระเจ้าลิบมันรู้จักเปล่าตีมาไข่ลุงนี่แหละ
จัดให้เดี๋ยวตีให้
ไข่กู โอ้โห
เจ็บไหม่ล่ะลุงเสมียนโดนตีเต็มเต็มไข่เลย
เฮ้ยบัก ลุงเสมียนถึงกับ กูบิ๊กลงไป โอ้มนุษย์ใต้ดินสินะ อินเว ไม่รู้อ่านถูกไหมข้างล่างมีอะไรวะ เอ้ย โอ้โหโอเคน้ำกดใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน มาขอไข่แบบเต็มๆเลยนะโอ้โหสนุกเฮ้ยกระเด็นชิบหายมือติดเลยเฮ้ยอย่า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 เพิ่งลง พุทธาลงไปแบบสุภาพบุรุษ ลุงเสมียรจะผ่านด่านนี้ให้ได้เองมันเป็นด่านอะไรที่ง่าย เลยใช่ไหมนะ คิดจะจัดการลุงเสมียรได้อย่างนั้นเหรอ <coughs> ไม่รู้คลิปนี้จะยาวไหม อาจจะประมาณยี่สิบนาทีมั้งไม่ก็สิบ สิบนาทีกว่าอืม แต่ผมจะเล่นยาวๆเลยเห็นเนี่ย นี่เมื่อกี้ผมไม่มีอะไรยาวเลยดิ โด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 โอ้สตาร์เบอร์สติง อะไรกันเนาะก็ต้องกระโดด ช่าง easy จริงๆเลยอะไรกันนี่ก็จะ มาดิเออโคตรง่าย ง่ายเกินเลย <coughs> อ้าว ด่านห้าเป็นอะไรที่ง่ายมากด่านหกต้องยากแน่ๆเลยคือด่านหกอาจจะยากก็ได้นะครับทุกคน มาด่านหก ด่านนี้มีชื่อว่าสับปะรดกึกกึ๋ยไม่ใช่ เฮ้ออย่างแรกเลยเอ้ยอย่าเมาอย่าเมาเฮ้ยอย่าเมาโทษทีนะครับเมื่อกี้ลุงเสมียรเมานิดนึง ต่อไปอาวุธแรกคือขวานสมันดึกกึ๋ยกูจะ กูตาย ไม่เป็นไรเว้ยเมื่อกี้แค่ล้อเล่น ลุงเสมียรไม่ยอมแพ้แล้ว เอาใหม่เมื่อกี้ลุงเสมียรแค่ อยากลองของซ่าซ่าซ่าย่อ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 เก่งจริงเลยลุงเสมียรผมอยากเป็นลูกศิษย์เลย อะไรกันโอ้โห นี่ไงไม้ถูพื้นไม่ตำนานมันมีนามว่าสับกระดึกกึกกึ๋ย นี่อะไร อันนี้ผมไม่เคยโดนบทเลย ออกดิเฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ยชิบหายลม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  ชิบหาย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 โอ้ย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 ลมแบบดิจิตอล นี่ไงนี่ไง มันกระเด็นไปข้างในแล้วใช่ไหม เออจะตกไหมไม่ตกเฮ้อกูดิ กูเนี่ยตกไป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  โอ้ยเก่งจริงเลยเรา ฮะเผาสกายเพียอย่างนั้นเหรอกูจะเอาโซตาซากูเกือบตก เฮ้ยในที่สุดลุงก็กลายเป็นเผาสกายเปียซะแล้ว ขอโทษด้วยนะครับเนื่องจากบักลิฟขี้เกียจตัดนะครับ